คริสตจักรคือชุมชนของคนดีและมีคุณภาพ แต่ทุกวันนี้คริสตจักรเป็นแบบนั้นไหม เดี๋ยวเราจะมาศึกษาตัวอย่างด้วยกัน
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี พระคำที่จะใช้ในวันนี้หนังสือโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 8 ครับ
โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 8
เปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้าและทิโมธีน้องชาย เรียนบรรดาธรรมิกชนและพี่น้องที่เชื่อในพระคริสต์ในเมืองโคโลสี ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราอยู่กับพวกท่าน เราขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสมอเมื่ออธิษฐานเผื่อพวกท่าน เพราะเราได้ยินเรื่องความเชื่อของท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์และเรื่องความรักที่พวกท่านมีต่อธรรมิกชนทุกคน เพราะความหวังที่เก็บไว้เพื่อพวกท่านในสวรรค์ซึ่งท่านเคยได้ยินมาแล้วในถ้อยคำแห่งความจริงคือข่าวประเสริฐที่มาถึงท่านทั้งหลาย ข่าวประเสริฐกำลังเกิดผลและเจริญขึ้นทั่วโลกเช่นเดียวกับที่เป็นอยู่ในพวกท่านตั้งแต่วันที่ท่านได้ยินและเข้าใจพระคุณของพระเจ้าในความจริงนั้น ตามที่พวกท่านได้เรียนจากเอปาฟรัสเพื่อนร่วมงานที่รักของเราเขาเป็นผู้ปรนนิบัติที่ซื่อสัตย์ของพระคริสต์เพราะเห็นแก่ท่านและเขาได้แจ้งให้เราทราบถึงความรักของท่านทั้งหลายในพระวิญญาณ
ความจริงเราน่าจะบอกว่าคริสตจักรคือตัวอย่างของชุมชนที่ดีและมีคุณภาพ แต่หลายครั้งเราพบความจริงอย่างนี้ว่า ความเป็นคริสตจักรเราก็ไม่ได้มีคุณภาพและเราก็ไม่ได้เป็นชุมชน ที่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นในความเป็นคริสตจักรที่เรายังไม่สมบูรณ์ในเวลานี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องมาเรียนจากพระคำของพระเจ้าซึ่งพระคัมภีร์โคโลสีนั้น ถ้าเราอ่านเราจะพบคุณภาพของคริสตจักรคือผู้เชื่อในเมืองโคโลสีพระคัมภีร์บอกว่าเมืองโคโลสีผู้เป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์ในพระคริสต์ โอ้โหเราได้ยินอย่างนี้ชาวเมืองโคโลสีคริสเตียนที่อยู่ในเมืองโคโลสี เป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์ในพระคริสต์ ขอให้คริสตจักรของท่านเป็นคริสตจักรที่เหมือนพี่น้องที่อยู่ในเมืองโคโลสีก็คือมีความซื่อสัตย์ในพระคริสต์ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรามีแก่ท่านทั้งหลายเราขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสมอเมื่ออธิษฐานเผื่อท่านนะเพราะเราได้ยินถึงความเชื่อของท่านนี่สัตย์ซื่อ มีความเชื่อ และมีความรักที่ท่านมีต่อประชากรทั้งปวงของพระเจ้า คือความเชื่อและความรักอันเกิดจากความหวัง เห็นคุณลักษณะของ ชุมชนที่ดีก็คือเป็นชุมชนที่มีความรักเป็นชุมชนที่มีความเชื่อเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยความหวัง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้มีโอกาสน้องเขยเขาส่งคลิปอันนึงมาให้แล้วผมก็ รู้สึก น่าสนใจเข้าไปฟังเข้าไปอ่านดูก็มีเรื่องที่คิดบอกว่าเมื่อกำลังนมัสการในที่ประชุมนั้นอยู่ดีๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แล้วเจ้าของโทรศัพท์ก็ตกกระจายผู้รับใช้ก็มองไปที่เจ้าของโทรศัพท์นั้น มองแบบ ส่งสายตา ที่ดูถูกเขา แล้วเขาก็รู้สึกแย่มากเลยทำไมโทรศัพท์ผมต้องมาดังในที่ประชุมในระหว่างที่อาจารย์กำลังเทศนาเนาะคนในโบสถ์ทั้งหลายมองดู สุภาพบุรุษคนนั้นแล้วบางคนก็สั่นหัวบางคนก็ส่งสายตา พอขึ้นรถเนี่ย ปรากฏว่าภรรยาไม่ต้องสงสัยเลยบอกตะกี้ คุณทำไมไม่ปิดเครื่องโทรศัพท์ทั้งที่คุณควรจะปิด แล้วดูซิ คนในโบสถ์เขาคิดเกี่ยวกับเรายังไง คุณนี่แย่มากเลยนะ โอ้โห ผมมานั่งนึกถ้าเราเป็นผู้ชายคนนั้นเนี่ยอยากไปโบสถ์อีกไหมเนี่ยโอ้โหอาจารย์ก็ดูเรา สมาชิกในโบสถ์ก็ดูเราภรรยาก็ดูเราอย่างนี้ เขากลุ้มใจมากเขาไปกินเหล้าที่บาร์พอเขาไปกินเหล้าที่บาร์เนี่ย ปรากฏว่าเขาหยิบถ้วยเหล้ามาถ้วยเหล้ามันหล่นตกพื้นเขาก็ตกใจเอาอีกแล้วฉันโอ้ยยังไงดีเจ้าหน้าที่ก็มาทำความสะอาด แล้วบาร์เทนเดอร์ก็ส่ง เหล้าถ้วยใหม่ให้บอกพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาถ้วยนี้เข้าไป เขาก็ดื่ม แล้วเขาก็มานั่งคิดเอ๊ะทำไมคนที่บาร์นี่ไม่ได้ตำหนิฉันแม้แต่น้อยเลยฉันทำเหล้าหกตกแตกเนี่ย ต่อไปนี้ส่วนไหนฉันต้องเลือก ไปบาร์ดีกว่าไปโบสถ์มั้ง เอาละเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไม่ใช่ว่าต้องไปบาร์แล้วไม่ไปโบสถ์ไม่ใช่นะครับ แต่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะ อยากจะให้คิดอย่างนี้ว่าในความเป็นคริสตจักรของเราเนี่ย เรามีการให้อภัยได้ไหมถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น และถ้าเราพบสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในคริสตจักรอันเนื่องมาจากคริสตจักรเป็นที่ที่เราเปิดประตูต้อนรับคนผิดคนบาปเข้ามาพระคัมภีร์บอกว่าคนปกติไม่ต้องการหมอแต่คนที่เจ็บป่วยเขาต้องการหมอและคนที่เขาเข้ามาในโบสถ์เนี่ยนะเขาก็ป่วยอยู่แล้วก็ต้องการหมออาจารย์และท่านศิษยาภิบาลผู้รับใช้ท่านน่ะคือหมอนะที่จะเยียวยาและดูแลเขาถ้าท่านรู้ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือมีอะไรขาดตกบกพร่องควรที่จะ ชูกำลังและประเล้าประโลมจิตใจของเขาให้เขามาคริสตจักรแล้วไม่รู้สึกว่าผิดพลาดดังนั้นบางครั้งโบสถ์อาจจะมีหลายอย่างที่ ยังไม่สมบูรณ์แบบ ไม่เป็นไรเรามาสร้างธรรมิกชนเรามาสร้างสังคมใหม่เหมือนพี่น้องที่อยู่ในเมืองโคโลสีเขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อเขาเป็นคนที่มีความเชื่อและมีความรักถ้าคุณมีองค์ประกอบที่สัตย์ซื่อมีความเชื่อมีความรักมีความหวัง โอ้คริสตจักรสุดยอดแล้วไม่ต้องให้คนไปช้อปปิ้งหาโบสถ์ที่จะถูกใจตัวเองและท่านทั้งหลายที่จะช้อปปิ้งหาโบสถ์ทั้งหลายที่จะถูกใจตัวเองก็ขอหนุนใจว่า ไม่มีโบสถ์ไหนสมบูรณ์แบบหรอกนะขอให้เรารักคริสตจักรที่เราไปแล้วประสานงานร่วมกัน ถ้าเราเห็นความไม่สมบูรณ์แบบตรงไหนอาจจะเป็นเราหรือเปล่าที่พระเจ้าต้องการใช้ให้สร้างคุณสมบัติของคริสตจักรที่ดี ถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึก happy ไหมกับการที่เราจะ มีชุมชนที่ดี ขอให้บทเรียนของพระธรรมโคโลสีนี้เป็นบทเรียนที่ชวนให้ท่านทั้งหลาย และไม่เพียงแต่เท่านั้นนะฮะมีเอปาฟรัสเพื่อนผู้รับใช้ที่รักของอาจารย์เปาโลที่ปฏิบัติพระคริสต์อย่างสัตย์ซื่อ ก็มีโอกาสได้ระลึกถึงพี่น้องในคริสตจักรนี้ด้วยคำอธิษฐานด้วยเอาละ ในที่สุดผมบอกว่าคริสตจักรที่มีคุณภาพเป็นคริสตจักรที่มีการอธิษฐานเผื่อด้วย ท่านทั้งหลายลองเลียนแบบท่านเอปาฟรัสได้ไหมอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของท่าน อธิษฐานเผื่ออาจารย์ของท่านอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนของท่านและท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คริสตจักรของท่านเจริญและสมบูรณ์แบบ ผมขอโทษทีเอาเรื่องนี้มาเล่าไม่ได้บอกว่าเอาละเราไม่ถูกใจพระเจ้าก็ไปบาร์แล้วกันไม่ใช่นะครับนั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเน้นแต่สิ่งที่ต้องการมาเน้นก็คือให้เราพัฒนาคุณภาพคริสตจักรของเรามากกว่าให้เราอธิษฐานร่วมกัน พระบิดาเจ้าคริสตจักรของพระองค์จะต้องรุ่งโรจน์และยืนหยัดในการสร้างธรรมิกชน ที่เป็นธรรมิกชนแห่งความสว่างขอพรของพระเจ้าอยู่กับธรรมิกชนทุกคนในทุกคริสตจักรที่จะแข็งแรงที่สุด ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนถ้าท่านทั้งหลายได้รับพระพรผ่านรายการนี้ก็แน่นอนกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อรายการนี้ได้กระจายไปเป็นพรแก่ใครต่อใครมากมายและเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านชมและมีคอมเมนต์ใดๆขอข้อคิดที่ท่านจะส่งไปเพื่อเป็นพรแก่ใครต่อใครแล้วถ้ารายการนี้เป็นประโยชน์พันธกิจนี้ต้องการการสนับสนุนจากท่านด้วยคำอธิษฐานเผื่อและการมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ด้วยสวัสดีครับ